สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องผู้จัดการมะเดี่ยวทุกท่านค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ เฮาอยู่ไส
ตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปิ อีปอบ
<laughs> ตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปิ บ่ได้อยู่พระประแดงเนี่ยเนาะ <laughs> ตะวันนาข้างเดอะมอลล์บางกะปินะคะ <laughs> หลงแต่หม่องเล่นหม่องลำ มาลำจนสิเมือบ้านแล้วยังจำหม่องเล่นทันได้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศ อันนี้จะเป็นหน้าเวทีนะคะ อันนี้จะเป็นใต้ฮ่มไทรนะคะ ศาลตายายนะคะ ศาล มื้อนี้เฮามาอาศัยเพิ่นอยู่ มาขอส้น ขอบัง ขอฮ่มนำเพิ่น เพิ่นมาทำการแสดงนะคะ วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ เบิ่งผู้จัดการมะเดี่ยวลาวได้แนวมาเล่นใหม่ นี่ บ่ได้ง้อนี่แหละเนาะ บ่ได้ง้อเต็นท์ใหญ่แล้วเนาะ นี่ ลาวไปติดอันเต็นท์มาใหม่แบบ จบเลย
มือกู
เล็บฉันก็ออกเทื่อนึง เล็บเจลฉันออกข้างหนึ่ง เอิ้นนิ้วหนึ่งเลย มันหนีบฉัน มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะ เริ่มงาน 6 โมงนะคะ งานเริ่ม 6 โมง 6 โมงฮอดเที่ยงคืนเนาะ แล้วก็วันเราจะไปต่ออีสานลำซิ่ง ศิลปิน 10 กว่าชีวิตนะคะ เดินทางไปที่อีสานลำซิ่ง อันป๋อมแป๋มนางต้มฉันเด้นะว่าหนูลงไปก่อนเด้อ หนูสิไปแต่งหน้าพะนะ ฉันลงมาคือสภาพเก่าอยู่
เขาบ่ทันได้แต่งหน้าเนาะ
เห็นช่วยกันนี้
ย่างถ่ายคลิปอยู่หลาย ย่านบ่มีคลิปลงเดี๋ยวก็ดราม่านะ
เห็นบ่ เดี๋ยวว่าดราม่าว่า ทำไมแอดมินไม่ลงเพจ ลงถ่ายลงช่องหลัก แม่นบ่ ฉันเห็นดราม่าอยู่
บ่ค่อยดราม่าดอก ส่วนมากดราม่ากันเอง
เออ อันว่าแอดมินไม่มีหรือแอดมินทำงานไม่เป็น หรือแอดมินไม่ทำงานค่ะนะ มาตอบเรื่องนี้นะคะ น้องป๋อมแป๋มนางเป็นศิลปินนะคะ
ค่ะ สภาพตอนนี้คือ
<laughs> นางเป็นศิลปินก็คือ นางจะไปถ่ายคลิปช่วงที่นางมาถึงงานก่อน
มันก็ต้องลงช่องตัวเองด้วยนะคะ
แม่น นางต้องเอาคลิปลงช่องนางนำ
แต่ว่าเราก็ประกาศนะ เราก็จะพูดดีๆนี่แหละ เพราะว่าบางคนก็บ่เข้าใจ บางคนก็เว้าต้องเว้าหลายรอบแน่ ก็บ่ค่อยเข้าใจ
สมพระเจ้าอย่าหนีบมือเพิ่น ก็คือน้องป๋อมแป๋มนางจะบอกในกลุ่มตลอด ในกลุ่มศิลปินตลอดว่า ศิลปินคนไหน
แม่นจ้า
อยากให้เอารูปมาโปรโมทลงเพจ ส่งรูปมาได้เลย นางก็เอา ID ไลน์ให้ เอา QR code ให้ ส่งมาทางไลน์ มีคนส่งมาบ่บัดนี้
มื้อนี้จะได้พูดอีกครั้งหนึ่ง
เออ พูดให้ฟังหน่อย มีคนส่งมาไหม มีคนส่งมาให้เธอไหม
ไม่นะ
ก็ไม่มีใครส่งมาเนาะ เราก็ประกาศ
มีแค่ที่เราโพสต์นั่นแหละ
ใช่
คนไหนไม่ได้โพสต์แสดงว่าไม่ได้ส่ง
แม่น มีแค่ที่เราพวกเราโพสต์เนาะ แล้วก็ที่เห็นบรรยากาศหน้าเวทีหรือว่าอะไรต่างๆ คือเขาส่งมาให้ แล้วก็เราไปถ่ายเองบ้าง เพราะว่าจริงๆเราสองคนน่ะก็มีงานอันนี้อย่างงานโนเองอะ
คือพี่นาโนก็บ่แม่นอันแอดมินวงก็เป็นแอดมินพี่มะเดี่ยวค่ะ
มาช่วยเฉยๆ แม่น
เป็นแอดมินผู้จัดการมะเดี่ยว
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้เงินเดือนเนาะ เราได้แค่เป็นมะเดี่ยวเป็นคนจ้างเราให้มาดูแลในส่วนของ
คือ
อันนี้
เราทำงานตามมันเขาเรียกว่าอะไรตามกำลังตัวเอง
ใช่
เพราะว่าหน้าที่หลักก็มีจั่งซี้นะ
ๆใช่เรามีหน้าที่หลักเห็นบ่นี่
แต่ว่าเราก็ต้องคุยกัน
แม่นนี่หน้าที่ข้อยคือมา <laughs> แต่มือมาเดียวก็ได้เฮ็ดเองค่ะ <laughs>
เอาแต่สัว
วีนแล้วร้อน อันนั้นหนีบมือนางนางเลยวีนมื้อนี้ไปซื้อเครื่องปริ้นมาใหม่พร้อมเด้มันก็จะมีแบบว่าคนไปปลุกปั่นเนาะให้ FC เขาแบบว่า มาตำหนิเราในส่วนของตัวการทำงานของเราเนาะบางทีถ้าว่าเราไม่ถือสาเราก็เป็นคนเนาะเราก็เห็นเราก็รู้สึกนะว่าแบบเออทำไมถึงหาว่าเราแบบไม่มืออาชีพอะไรอย่างงี้เนาะ
อา
จริงๆเราก็ประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่าเราไม่มีเวลาถ่ายถ้าเกิดคุณอยากเอารูปคุณมาโพรโมตคุณก็ส่งมาให้เราแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรเลยหาว่าเราลำเอียงเนาะนู่นนี่นั่นเนาะเธอว่าไหม
ไม่หรอกคนเข้าใจก็มีแต่มันส่วนน้อย
อา
แต่เราก็เลยไม่โพสต์เราก็ต้องคุยกันในกลุ่ม
อาเธอนั่งอยู่ไสบัดนี้อันนี้เป็นพระเอกท็อปนะคะแต่ว่าพระเอกท็อปจักไปไสทันเพิ่นบ่มา
เลิศว่าเต้นเลิศว่าเลิศเนาะ
แม่นจักบาทคะนี่จักบาทนี่
12,000
12,000 บาทป๊าด
การใช้กับที่ว่าใส่คือกันที่การใช้
เด้จริงๆแล้วออนเราสิไปเที่ยวไปหยังสิไปกางเต็นท์นอนก็ได้เนาะไปแบบไปแคมปิงจั่งซี้เนาะ
แมน
สมมุติว่าไปรำอยู่ที่ต่างจังหวัดอย่างงี้เนาะ
กลางง่ายๆเองไม่ได้ยุ่งยากเลย
เราไปรำต่างจังหวัดเราก็หาเปลหาอะไรมานอนตรงนี้ได้เลย
ก็นอนซอดแจ้งไปเลย
เราบ่ต้องไปเปิดโรงแรมให้มันวุ่นวายเนาะ
เดี๋ยวนอนคนละขา
เลิศ ฝากถึงใครที่ชอบดราม่า <laughs> ใครที่ชอบดราม่าเราไม่ขายให้นะคะ <laughs>
ขายยัง
เอาเธอไม่เคยได้ยินตีเขาดังในมันดังแน่อันนั้นเด้ใครที่ชอบดราม่านะ
ไม่ขายค่ะ
เราไม่ขายค่ะ เราไม่สนดราม่านะคะ
เราไม่ได้ชอบดราม่านะคะ
เออ เราไม่ชอบค่ะ วันนี้เปิดไฟขึ้นมาเลยนะ โอ้ อันนี้ต่อไฟนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งรถค่ะ นี่ เธอ อัน ท้าวเวสสุวรรณเพิ่นอันนี้ เพิ่นหงายหลัง นี่
ซื้อแนวมาติดเพิ่นแล้ว
ซื้อมาติดไป เออ ถาดบ่แน่น แต่ว่ากำลังหาแนวมาติดค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นมุมของรถพระ แล้วก็ เฮ้ย เจอคอสตูมชื่อดัง
คอสตูมขนาด กลายเป็นคอสตูมแล้วบ่
เอาดิ อีหยังก็ เป็นยังไง คุณครู มือ อ๋อ อันนี้วอลเลย์บอล
เจ้าคือแต่งตัวคือแม่ยีนุชแท้
วอลเลย์บอลทีมชาติ
น่าจังวะ
เฮ้ย
คืออยู่
ไม่ต้องทาแก้มแดงๆ นะ
เด้อ จังสิคือลีน่าจังเด้อ อันนี้จะเป็นมุมของรถพระของทีมบริหารนะคะ อยู่ฝั่งด้านนี้ อันจะเป็นพระเอกท็อป พระเอกท็อปธนาชัย แล้วก็มะเดี่ยวจะปักหลักอยู่ตรงนี้นะคะ อุ้ย เขาลืมซื้อยา เวลาน้อง
เห็น
บ่สบายเองใดๆ
เห็นเทปดำบ่
เห็น
อยู่ไส
เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน 2 นาที เออ อีก
ซื้อมาพันสายไฟ
30 วิ อันจะเป็นแบบว่าเภสัชพร้อมเลยค่ะ ส่วนใดผู้ใดเจ็บป่วยอหย่างต่างๆ กลับมาเบิกยาได้ เดี๋ยวจักหน่อยสิซาวด์เช็คแล้วนะคะ จักหน่อย แล้วก็สิเริ่มทำการแสดง 6 โมงแลงถึงเที่ยงคืนเนาะ เดี๋ยวครูปอจะส่งสคริปต์นิวเจน นิวเจนให้ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เสียงดังแล้ว